สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จะมาอัปเดตล้อโปรนะคะ โปรโมชั่นล้อฟอร์ดสักนิดหนึ่งลูกค้าขานะคะ มาอัปเดตกันหน่อยว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างที่พร้อมให้บริการนะคะ ในชุดราคาโปรโมชั่นนั่นเองเนาะพี่ๆนะคะ เอาละลูกค้าหนึ่งสองสาม <laughs> ในมุมที่แปลกตานะคะ ในมุมที่แปลกตาเพราะว่าอยู่ในมุมสูงลูกค้าอ่าน้องอยู่ตรงไหนตอนนี้นะคะ น้องอยู่บนล้อแม็กลูกค้าขานะคะอ่าถ้ากล้องสั่นไม่ต้องอ่าเป็นอย่างอื่นใดนะคะ ขาสั่น <laughs> ลูกค้าขาสั่น กลัวความสูงค่ะนะเออกลัวความสูงไม่เท่าไหร่ลูกค้ากลัวไม่มีตังค์นะยิ่งกว่าลูกค้าเนาะใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะ พี่ๆก็เลยจะมาแจ้งโปรโมชั่นเงินเดือนออกหรือยังลูกค้าขานะคะชุดโปรโมชั่นสำหรับล้อฟอร์ดนี่เลยพี่ๆโอ้โหนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลายชุดเลยให้เลือกหลายชุดนะคะ มี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ลูกค้าขานะคะ ยี่สิบ ก็มีพร้อมเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Wildtrak ไทเทเนียมแล้วก็ตัวสปอร์ตเนาะลูกค้านี่เจนสปอร์ตมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยพี่ๆค่ะนะคะนี่เลยขอบยี่สิบเนาะ โปรโมชั่นคือนะคะนำล้อเก่านะคะชุดเก่าขนาดเดียวกันนะคะมาแลกซื้อชุดใหม่ที่เป็นขนาดเดียวกันจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะได้ทั้งล้อแม็กและยางนะคะป้ายแดงถอดศูนย์เลยถอดก่อนใช้งานจริงนะคะคือเส้นสีตุ่มและยางอยู่ครบชัดให้พี่เห็นทั้งสี่เส้นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ราคานี้คือพร้อมให้บริการพร้อมติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรมาไม่ถูกหาร้านไม่เจอนะคะศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ สาม สองเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงหยุดทุกวันพุธค่ะลูกค้าขานะคะอ่าใครสนใจเป็นล้อรุ่นไหนยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะแต่มาแจ้งคร่าวๆให้พี่ๆได้เห็นชัดเลยนะคะว่าล้อฟอร์ดมีประมาณนี้เลยลูกค้ามานะพี่ๆฟอร์ดราคาดีมากค่ะนะคะ